ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับมาดูกิจกรรมนะครับการทำนา เกษตรพอเพียงโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็นนะครับ วันนี้นะครับ นักเรียนและคุณครูนะครับร่วมกันนะครับ เกี่ยวข้าวนะครับ เก็บผลผลิตนะครับ นาข้าวของเราปีนี้นะครับสุดยอดจริง ๆนะครับ ข้าวดีพันธุ์ดีนะครับรวงดกนะครับรวงหนานะครับ เราไม่ใช้สารเคมีนะครับ นี่คือนะครับการทำนาแบบพอเพียงครับจริงสุดยอดจริง ๆ นะครับ ที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็นนะครับ นำทีมโดยท่านผู้บริหารนะครับ ท่านผอ.สุรางค์รัตน์เพชรช่วยนะครับ เข้มแข็งครับ คุณครูแต่ละคนนะครับ ไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ เป่าปีเล่นก็มีนะครับ วันนี้นะครับ เหนื่อยนะก็เป่าปีเล่นนะครับ ไม่มีเวียกหมดเวียก
ย้อนอดีต
ย้อนอดีตย้อนยุคนะครับครูสมใจนะครับ เป่าปีนะครับ สอนภาษาไทยนะครับ สอนวิชาภาษาไทยกำลังเป่าปีนะครับ เป่าปีให้ พระอภัยมณีฟังนะครับ เก็บภาพประทับใจไว้นะครับทำนาปีนี้ครับสุดยอดนะครับ ผลผลิตของเรานะครับ นี่คือคุณครูประหลัดนะครับ คุณครูประหลัดคุณครูปิยชาติจูมนานะครับ ฝีมือดีนะครับ เก่งทุกอย่างนะครับ วาดรูปก็ สวยนะครับ สุดยอดทำนาก็เป็นนะครับร้องเพลงก็ได้ครับ นะครับ เก่งทุกอย่างนะครับ คุณครู นะครับ แต่ละท่านนะครับ เก็บภาพดีๆไว้นะครับ ประทับใจนะครับ นี่คือนะครับ ผลงานนักเรียน
นะคะ นักเรียนที่มีความสามารถด้านพิเศษนะคะ
ความสามารถพิเศษเพิ่งย้ายมาจากกรุงเทพมหานครเกิดที่กรุงเทพนะครับมา เพิ่งมาเจอนะครับ การทำนาครั้งแรกก็ประทับใจนะครับ
4 เดือนนะคะ
เพิ่งมา4 เดือนโอ้โหสุดยอดจริงๆรายงานตัวหน่อยคุณประกาศ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพลอยบดีชูแก้วชื่อเล่นชื่อน้องประกาศค่ะ วันนี้นะคะน้องประกาศจะพาทุกคนนะคะ มาเกี่ยวข้าวด้วยกันนะคะ ก็เริ่มไปเกี่ยวกันเลยค่ะ เกี่ยวข้าวนะคะเดี๋ยวลง นี่นะคะ เอ็ด
ดังแล้วครับ ตอนนี้กำลังหาพระอภัยมณีนะครับ นางศรีสวรรณ นางศรีสวรรณนะครับ เป่าปีหาคู่ตอนนี้นะครับ นะครับ ตอนนี้เป่าปีเรียกคู่นะครับ ตอนนี้นะครับ
ครูคะครูใจเป่าหาตั๊กแตนค่ะ มาหาจิ้งหรีดค่ะ
ครับ เด็กๆเราสนใจนะครับ เรื่องปีนะครับ หลายคนหลายท่านไม่รู้จักปีนะครับ คือ คนอีสานนะครับ ถ้าทำนาเสร็จแล้วก็ จะเป่าปีนะครับ เป่าปีนะครับ จากต้นข้าวนะครับ ตัดมาแล้วครับทำเป็นปีนะครับ นี่คือภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ เป็นการอนุรักษ์นะครับ อนุรักษ์นะครับ วัฒนธรรมของชาวอีสานนะครับ เป่าปีนะครับ มีหลายเสียงนะครับ ลองเป่าให้ฟังนะครับ ลองเป่าให้ฟังนะครับ เป่าแบบบีบแบบบีบตัวนี้บีบนะครับ บีบเอา บีบให้มันแตก โอเค มีหลายแบบนะครับ ปีของเรา นะครับนี่คุณปังปอนกำลังสาธิตการเป่าปี่นะครับ มีหลายเสียงนะครับ หลายเสียงถ้าแรงไม่พอก็จะเป่าไม่ได้ โอเคเอาสุดยอดนะครับ สุดยอด นี่คือนะครับผลงานนะครับ ผลงานชิ้นโบแดงของเรานะครับ เป่าปี่นะครับ เก็บเกี่ยวข้าวด้วยความสนุกสนานนะครับ เป่าปี่ไปด้วยนะครับ ครับ คุณกสิเดชครับ ตอนนี้กำลังเรียนรู้เรื่องการเกี่ยวข้าวนะครับ คุณครูกำลังสอนวิธีการเกี่ยวข้าวนะครับ ครับนะครับ สุดยอดจริง ๆ นะครับ น้องอนุบาลเกิดมาไม่รู้จักปี่นะครับ ก็เลยลงแปลงนานะครับ วันนี้นะครับ วันเสาร์นะครับ วันนี้เราทำกิจกรรมพิเศษนะครับ ช่วงเช้าก็เป็นตลาดนัดพอเพียงช่วงบ่ายแล้วก็เกี่ยวข้าวนะครับ นี่สนุกสนานมากนะครับ ดูนะครับนักเรียนเรียงคิวเข้ามาเอาปี่นะครับ สนใจปี่มากนะครับ เป่าปี่แล้วพระอภัยมณีจะหลับนะครับ นักเรียนศรีสุวรรณด้วยนะครับอ้าวเป็นนางยักษ์นะครับ โอเค ถ้าใครเป่าปี่เป็นนะครับ จะได้เกรด4ของครูสมใจ <laughs> นี่คือความสนุกสนานนะครับ บรรยากาศอย่างนี้หาดูหาชมยากนะครับ สุดยอดจริง ๆ นะครับ นี่คือโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็นนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ ดูนะครับ ผลผลิตของเรานะครับ ข้าวนะครับ สุดยอดจริง ๆ นะครับ นี่คือนะครับผลงานชิ้นโบแดงนะครับ เรียนรู้นะครับ โดยการปฏิบัติจริงลงมือทำจริงนะครับ ผลผลิตของเรานะครับ สุดยอดนะครับดูนะครับ ผลผลิตนะครับ นี่คือนะครับ ข้าวที่เราเก็บเกี่ยวได้นะผลผลิตนะครับ สุดยอดจริง ๆ นะครับ นี่คือความภาคภูมิใจนะครับ ของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำนะครับ คลิปดีๆเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ